ที่นี่คือสถานีรถไฟสูงเนินค่ะ สถานีแห่งนี้มีคุณค่ามาตั้งแต่อดีต เมื่อคราวที่สร้างรถไฟหลวงสายแรกของประเทศไทย ทางรถไฟหลวงสายแรกผ่านที่บ้านสูงเนินในปี สองพัน สี่ร้อยสี่สิบสาม คราวนั้นเราเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ขึ้นกับอำเภอสันเทียหรืออำเภอโนนไทยในปัจจุบัน พอรถไฟผ่านเราเพียงหนึ่งปี ก็ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอ ทางรถไฟนอกจากจะนำความเจริญมาสู่สูงเนินแล้ว ตัวอาคารสถานีรถไฟสูงเนินและบริบทรอบๆเนี่ยก็มีคุณค่าความสำคัญจนนำไปสู่การอนุรักษ์ในปัจจุบัน ที่นี่ ตั้งแต่ในอดีตเป็นสถานีเติม เติมน้ำเติมฟืนสำหรับรถจักรไอน้ำตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า นะคะเพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะมี ตัวถังเก็บน้ำสีดำถังเหล็กขนาดใหญ่มีหัวจ่ายน้ำนะคะแล้วก็มีสถานีที่สร้างมาตั้งแต่ เริ่มก่อตั้งซึ่งสถาปัตยกรรมที่ก่อสร้างก็มีคุณค่าความสำคัญจน ได้รับการ เป็นหนึ่งในมรดกของโคราชจีโอปาร์ค